สาม ขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมก่อนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง พลัส หนึ่ง ตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ มีบัตรประชาชนสัญชาติไทย มีอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ณ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง เฟส หนึ่งถึงห้า สอง ให้ดาวน์โหลดหรืออัปเดตแอปเป๋าตัง ดาวน์โหลดได้ฟรีจาก App Store หรือ Play Store ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุด สาม สมัครและผูกบัญชี G-Wallet เพื่อเตรียมพร้อมเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า เปิดแอปเป๋าตัง กดเมนู G-Wallet ดำเนินการผูกบัญชีตามขั้นตอน เตรียมบัตรประชาชน และยืนยันตัวตนผ่านระบบกรุงไทย Next หรือสแกนใบหน้า โครงการคนละครึ่ง พลัส จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการจำนวนประมาณ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ วันแรก วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา ศูนย์หก นาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยกดที่รูปโครงการคนละครึ่ง พลัส บนหน้าแรกของแอป อ่านและยอมรับเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ระบบจะแสดงข้อความยืนยันผลการลงทะเบียน พร้อมระบุวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ สำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แจ้งผลการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังทันที ผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการ สามารถตรวจสอบผลได้ทาง เอส เอ็ม เอส และแอปเป๋าตังภายใน สาม วันทำการ ตรวจสอบรายละเอียดและข้อมูลโครงการคนละครึ่ง พลัส เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม